อันยอ
สวัสดีค่ะพบกับช่องติ่งติ่งติ่งเย้
ง เท้าเพื่อนหนึ่งคน
วันนี้จะ react เพลงอะไรคะ
salute เอ๊ะ ชื่ออะไรวะ ของ AB6 นะคะ เนี่ยเรา
เย้
request มาเองว่าแบบ เฮ้ย react ดีวะเพลงเนี้ย
มึงมาสาวอีกเองไม่ใช่เดือนหนึ่งซะหน่อย
ใช่ก็เกือบแล้วแหละ
<laughs> เรามาถามว่าอะไรนะมีใคร
มา
มีใครดูหรือยังทุกคนแบบ
มา
พร้อม
ก็คืออันนี้ใครแต่งอะไรยังไงไหมแบบว่ามีอยากจะอะไรจะขายไหม
อันนี้ไม่ อูจินแจก็คือทุกคนอะทุกวงทุกคนในวงสี่คนอะ
อูจินแต่งแรปอะดิ
ใช่อูจินแดฮาวีอุงและดงฮยอน
เคยพูดแล้วก็เศร้าอ่ะ
มาครับ
เออคิดถึงพี่ยองมินเนาะ
เขาแอบชอบพี่ยองมินไง
โอเคนะ
แอบชอบ
อ่า
อ๋อที่รูป teaser มาดูทหารอังกฤษปะ
ใช่ใช่
โอ้โห
มึงดงยอนดี
หล่อมากไม่ไหว
มึงเมนกู
ดีมาก
ดงฮยอน
หล่อมากไม่ไหวจริงผมขาว
visual หนึ่ง
ต้องเพิ่มเสียงจริงๆแบบอยากให้ฟังแบบถูกต้อง
โหความหล่อ
มึงดงยอนดีมาก
โอ้อ๋อ
ไอ้เหี้ยแมนซาน
เอ้ย
สายตาที่แบบดุดัน
แมนโนเจน
มึงดงยอนคือค่าได้ค่า
โอ้ยเดอะเบสอะ
จริงอ๋อ แดฮวีคือแบบ
ปล่อยหวานหนึ่ง
จริง
เอ้ย
แต่สายตาแบบ
เออปล่อยหวานหนึ่ง
glitter แบบโอ้โหมึง
มึงดงยอนดี
คิดถึงยองดง
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหเขา
โอ้ยถอดเสื้อเหรอ
เอ้
โชว์
ย
ขอร้องขอร้อง
นิดนึงล่ะนิดนึง
อายุแค่นี้ลิอาด
นิดนึง
แหวกหน่อย
เออเห็น
โอ้ยฉันเห็นนะ
อ่าององ
อุงอุงอุง คนนี้เซ็กซี่เลยไม่ต้องถอดอะไรจริงๆแบบอีเราเซ็กซี่ในตัวเอง
โอ้โห ตัวอีหนึ่งอะ
ดีมากเลย
จริง เออ
คือท่านี้ดีมากอะเป็นแบบท่าแปลงร่าง
ชุดดีทุกชุดเลยเท่มากไม่ไหว่
ใช สม
เออ
มึงดงยอนคือกูรับสายตาไม่ได้
เออโอ้โหแดฮวีแบบน้องแบบ
เดวิดมาก
เออพี่เดวิดิว่าเดวิดิมา
จร ง จร งจริง
พี่เดวิดค่ะ
มึง
ไม่ไหวนะ
ผมนี้ดี
เท่มากไม่ไหวคอนเซปต์นี้
เฮ้ย
เออ เออ
เชี่ยเสียง
คิว
มาแร
แมนม
หนึ่ง
ปจ้ามาแรปจ้า
าก
เออขยิบตานิดนึง
ใครเป็นเจ้าหญิงของค่าย
โห ให้มันรู้ซะบ้าง
เออ
แต่เท่มากเลยอะ
เออ
เออเออ
เอ้
โอ้ย
เออจังหวะ
ย
สับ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 
เดินจังหวะเดิ อุ้ยแอบโชว์
เสื้อแหวกแขนหน่อย
เออ เออเออเออนิดนึง
เอ้ ย หล่อชิบหาย
ขอร้องแหวกเออแหวกนิดแหวกหน่อย
แน่จริงไม่ไหว
มา
ซีทูหน่อย
เสื้อดีมากทรงพระเจริญชิบหาย
โอ้ยทำเมื่อกี้ดีอะ
โอ้
Killing Part จุด
อืม
โอ้ทุกคนต้องโชว์นะ จริงแล้วโชว์ทุกคนเลย
คอนเซปต์โป
คอนเซ็ปต์วิววิว เหลือไดฮาวีนะ
โอ้
ดุดุเข้าไปเอ้ย
แต่ชอบเสียงแรปอูจินอะ
จริงคนแรปอูจินดีมาก
เสียงแม่งโคตรแรปเลย
เอ้ย
โอ้ คุณพี่ค่ะ
ครั้งนี้แบรนด์นิวเขาเล่นใหญ่จริงนะคะ
จริง
ดูออกนะคะ
จริง ดูออกทุกคนเขาดูออก
บรา โอ้ยจิน main dance กลับมาแล้ว หลังจากที่ขาเจ็บไป
แต่เหมือนไม่เคยเจ็บ
ใช่เต้นมาเหมือน
Come and get it
เออ
นี่
เย้ลงทุนยันอันเนี้ย
สุดปัง
ต้องให้เขา จริงๆค่ะ
Brand new music
มันมากเหมือนอยู่ในกองทัพ
การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่
จริง
จริงเป็นการ
จะบอกว่าอะไร
comeback ที่
เออแต่เราก็ตาม AB6 ไปห่างๆอยู่แล้วนะ แต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรชื่อแฟนคลับอะ
เอบิเนียล
เออ นั่นแหละ
ใช่ก็คือจากที่ดูจากที่ตามมาก็คืออันเนี้ย ต่างจาก AB6 ที่เคยทำมาทั้งหมดคือแบบเป็นแนวเพลงที่แบบbeat ต่างแนวต่างเออ
ช่วงขายของ
ใช่ ดีฝากด้วยนะคะฝากแบบ AB6
จริง
คุณก็ดูออกนะแบรนด์นิว
ไว้ในอ้อมใจ
เป็นเขาดูออก
ก็ดูออก แบรนด์นิวสแตนแค่ไหน
ทุกคนรู้ จริง เราติดตามเธอมาตลอดนะแบนนิว
คุณก็ดูออกค่ะ
จริงแต่ว่าลุคนี้เข้มขึ้นเยอะเลยทั้งบีททั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ดีมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาปรับลุคให้ทุกคนโตอะแบบ
ใช่ใช่
แบบกดแบบ
ใช่
โดยเฉพาะแดฮวีคือแบบ
อัปเกรด
เออ
มึงแต่ดงยอนคือขอพูดหน่อยว่าแบบเกินไปมาก
สุดปัง
ดงยอนคือ
จริง
หัวทองคือ
ทรงพระเจริญ
บอก
จริง
นึกถึงรูปที่เขาอยู่ท่ามกลางเลเวลเวทอะเคยเห็นปะที่แบบเขาอยู่ตรงกลางอะแต่กูจะแนบภาพตรงนี้
เหมือนเคยเห็นเออนั่นแหละ
เขา visual เขาไม่เป็นอะไร
ขอให้เพื่อนหาเจอนะคะรูปจะอยู่
ติง
กูไปต้องไป
ตรงนี้
ติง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 ก็จะ
หาเอง พอก่อนอันเดียวติ้งเดียว นะคะทุกคน
นั่นแหละค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทั้งช่องนี้ติ๊งติ๊งติ๊ง
และ
แล้วก็ AB6 นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
สว่างไปหน่อย
Come and get me, come and get it. Come and get me, come and get it. Come and get me, come and get it. Salute.